เอา สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำซื้อสวยจารัตครับ สวัสดีไปทางเพจรถขุดเมืองบุรีรัมย์ทุกๆท่านเลยครับผม โอ้เราระวังเลยเรา พอ เอาเราพอ โอ้ ระวังเด้อ ระวังท่อเด้อ น็อตขาดมางานเข้าเลย พอ ดันไว้ตรงนั้นแหละ
ยัดไม่ได้อยู่พี่
ได้อยู่บ่
ยัดได้ไปเรื่อยๆ
พอ กลัวท่อไหม น้ำประปาด้วยนี่
มันตกฝนตกแรงเลย
ตกแรงไหมวิ่งได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ พอ ยกเลยยกเลย โอ้ ติดถามเลยดูอะฝนตกเฉยเลยครับ เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าพอไหม ดิน เกือบพออยู่ วันนี้วิ่งเย็นน่าจะพอ กินข้าวเด้อเรา ไปกินข้าว ไปกินข้าวเด้อ พักเที่ยง ฝนมืดมาแล้วครับนู่น แต่วันนี้เราจะ ลุยเสร็จอย่างเดียวครับเสร็จแน่นอนวันนี้ครับ วันนี้ก็เสร็จยังไงก็ต้องเสร็จครับ โอ้โห โอ้ ขึ้นได้ไหมเหรอ ขึ้นได้ไหม โอ้แรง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  ถอยถอย พอไป เอาเทเทเท โอ้ยเพิ่งมาเด้อเทวดา ให้ จบงานก่อน เอาลงลง ไป โอ้ลากไม้ไปด้วยนะ ให้จะยักเทตรงนั้นแหละ โอ้ไปใส่อะไรล่ะ ตากุ้งบ่ โอ้ เลยไปเลยไปเลย โอ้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  พี่ใหญ่พี่ใหญ่ เจ้ายักษ์ดำซิ่งดินด่วนครับ พี่ใหญ่ของเรา โอ้ โอ้ อู้ออกได้ไหมนี่ เดิน รับเราไปด้วย หักไปนู่นเลย จอดกินข้าวครับ เอาเรา สายดัน วุ่นเลยวันนี้ผม วิ่งซื้อกับข้าว เมื่อเช้าไปเอาข้าวเที่ยงไปส่ง เฮ้ยเราระวังเลยเรา ข้าวเที่ยงไปส่งอยู่ที่นาครับ ฮะ โยกไปมีดโยกไปมีดวะ ถอยมาเลย ถอยมาเลย ถอยมาไม่เป็นไรหรอกโยกไปมีดอีกโยกไปมีดหน้าอีก ถอยมา ถอยมาเลย เลย ยาวเลย เหยียบล็อกกันฟรี เหยียบล็อกกันฟรีเลย รอตรงๆถอยมา พอปล่อย เนี่ย เช้าไปส่งข้าวอยู่ที่นา ส่งข้าวเที่ยงตาเสร็จ มาซื้ออะไรให้รถตู้พี่เก่งอีก ซื้ออะไรเสร็จมาส่งข้าวทีมงานทางนี้อีก ส่งข้าวทีมงานทางนี้เสร็จ ต้องเอา ชุด อะไรรถตู้ไปเข้าโรงกลึงไปกลึงอีก โอ้ เวลามันเดินเร็วเหลือเกินครับ เอาอะไรไปส่งโรงกลึงเสร็จ ผมจะต้องวิ่งไปดูงานอีก ไปดูงานอีกจุดหนึ่งครับตรงนี้คือจบวันนี้ครับ เอาให้จบวันนี้แล้วก็จะวิ่งไปดูงานอีกจุดหนึ่งครับ ไปดูงานเสร็จกลับมาก็ต้องมาย้ายรถครับ ย้ายรถออก พรุ่งนี้ก็จะไปโรงงานใหม่เลย วุ่นวายไปหมดเลยวันนี้ ทั้งพอดีที่บ้านเกี่ยวข้าวด้วยครับตาเกี่ยวข้าว พอทงไปขนข้าวครับวันนี้ แทบไม่ได้หยุดเลย ต้องทำงานแข่งกับเวลาครับรถไม่กลับรถมาปะ จอดทำไมนี่ จอดทำไมวะ ไปกลับรถมาแม่ นายมัน เอ้า เป็นไร เป็นไร
เอไม่เย็น
เอไม่เย็น คอมวันนั้นทำงานไหม
ทำ
คอมไม่ทำงานนี่คอมทำงานไหม
ไม่ทำ กด AC มันก็ตัด
ฮะ
กด AC มันก็ตัด
ตัดแบบไหน
กดออกกดปิดปุ๊บมันก็ตัดปกติว่ากดอีกปุ๊บมันก็ทำงานแต่มันไม่เย็นแค่นั้นเอง มีแต่ลม
น้ำยาหมดนะเนี่ย น้ำยาหมดไม่เห็นวิ่งเลย
เนาะ
ฮะ
โทรไปถามพ่อแกก็บอกว่าน้ำยาหมดหรือเปล่า
หมดเลยนี่ไม่เห็นมีน้ำยาเลยนี่ เนี่ย อันนี้คอมทำงานไหม
ทำ
ไม่มีน้ำยาหรอกปิดเลย ปิดคอมก่อนเปิดกระจกก่อน เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเสร็จเย็นนี่แหละ เดี๋ยวคอมมันจะเสีย เฮ้ยเราพอเราพอเราพอ โอ้ เรา เป็นไรมันไม่ล็อกบ่ อ๋อทำไมมันเข้าไปงั้นนะ ฮะ
ตัวล็อกไม่ออกมา
ไปดึงเลยดิ ไม่ดึงข้างในไหม เอาไปดึงข้างในเลยดิ
นี่มันออกแล้ว
เอาอะไรวะ เอาแล้ว เอไม่เย็นครับ เปิดกระจกวิ่งไปก่อน ถึงเย็นอู้เหลา โอ้เสียวแถวเราหน่อย เดี๋ยวไปล่อท่อน้ำประปา น็อตขาดแตกขึ้นมาเนี่ยงานเข้าเลย ทั้งอำเภอเลยนะ พอพอแล้วพอพอ เฮ้ย ระวังนะ ท่อนี้แตกขึ้นมาใน ทั้งอำเภอบ้านกวดเลยนะ ไม่มีน้ำใช้อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมเอาอะไรไปให้ลงกลึงก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ